สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ พี่น้องครับ ในสุดผมก็รอโอกาสคนว่างนะครับ ณเวลานี้ประมาณตีสองกว่าๆ
จะไม่ตีสองเลยพ่อ
<sighs> กว่าที่เสียงเงียบกว่าที่เสียงเพลงเงียบกว่าที่อัน บุ บุญไหว้คล้ายประแดก <laughs> นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เอฟ ซี ถามหานะครับเนาะน้องแต้มไปไหนนะครับนี่ครับน้องแต้มยังอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ ไม่ได้ไปไหน บวมขึ้นบวมขึ้น
น่ะกะสิของเฮาแหน่
ขึ้นไปขึ้นไปว่าเสียนพากันลดลงมาแมนครับน้ำหนัก บวมขึ้นบวมขึ้นพี่น้องอุ้ยสุดยอดเลย
บ่ขึ้นเด้อพ่อลดอยู่
อืมเป็นคือว่านะครับ ใส่พลังงานหลายกินหลาย อืม
แล้วเราเป็นเพจจะพอ เราถึง
นี่ครับพี่น้อง โอ้หมอลำฟุกขวัญใจนี่สวัสดีครับ โอ้พี่น้องไทยเพิ่นพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์เออคอมเมนต์หลายตัวให้กำลังใจเพิ่นหลายตัวเห็นบ่ ปาโต เฮ้ย จะแม่นหยังเนาะพี่น้อง เสีย มายังมาเอื้อมอยู่เท่านี้ นี่ครับพี่น้อง โอ้บ่าวฟุกนะครับเนาะ เอาบาดนี้ครับ ตามคำขอตามคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ให้มาถ่ายคนคนนี้ครับ โอ้ช่วงนี้เพิ่น โอ้เพิ่น ข้าเป็นวาวกับกำลังเงินกำลังเริ่มในพี่น้องเสื้อกำลัง กำลังสูงขึ้นปิ้วปิ้วปิ้วจังหน่อยพี่น้องเดี๋ยวยังมาทันติดลมบนเอา โปรดติดตามพี่น้อง นี่ครับ คนคนนี้คือนี่ครับ น้องกก
เออยุงกัดยุงกัด
ลูกสาวครับพี่น้อง
ยุงยุงยุง
น้องปายลำเพลิน Official
เฮ้เฮ้
สวัสดีลูกสาว ตั้งแต่เปิดช่องนี้เราไม่ค่อยเจอกันเลยนะ
อุ้ย
โอ้ยลูกสาว
ขอโทษ ขอโทษค่ะ
เป็นไงบ้าง ตอนนี้
สบายดีค่ะ
ได้ข่าวว่ากลางวันก็ซ้อมรำ
แมนค่ะ
ฟ้อนเสิร์ฟฟ้อนเสิร์ฟร้องเพลงสปอนเซอร์ด้วย
แมนค่ะ
กลางคืนมาก็ซ้อมเต้นโพดโพมงโมบักแตงเอาสมองไว้ไหนเนี่ยแยกส่วนตรงไหนบ้างเนี่ย สุดยอดจริงๆ นี่ครับพี่น้อง แล้วก็ได้ข่าวว่าเปิดช่องด้วย
แมนค่ะ
ไม่เคยอ่าตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่แล้วพูดมาสารภาพมา ตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่
ห้าสิบกว่า
อีหยัง พี่น้อง อันคำว่าเพิ่นยังว่าท่านเปิดช่องงานน้องน้องปายไปเปิดช่องเดี๋ยวพ่อโน่นนี่นั่นบัดนี้พ่อเปิดอ่ะคนติดตามหาหาแสนกว่าแล้ว
ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปไงพ่อ
เปิดมาทำไมเปิดมาแช่ไว้ในช่องฟิตนี่ไง
โอ้ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
ซื้อนาฬิกามาใส่ลูกได้มีเวลา นี่ครับพี่น้อง เปิดช่องมา อันแทนที่สิถ่ายมื้อละคลิปก็ได้เอาฝ่าวเอ็ดไว้ลงเวลา วันละห้านาทีสามนาที ก็ไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไป
แบบดินลูกกินยุ่ง
คนติดตามห้าสิบเอาพี่น้องไหนเอาหน้าปกมา จังไดก็ฝากไปติดตามมันลูกสาวเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อจังไดกับช่วงนี้บ่ค่อยแดดนั่นก็เพิ่นเท่าไหน เพราะว่าผมก็ยากผมคือกัน ต่างคนก็ต่างยาก เดี๋ยวสิหนาบูดใส่กันอีก นี่ครับพี่น้อง
มันสวยอยู่แล้ว
เพิ่นเปิดช่องแล้วนี่ครับพี่น้องเด้อนี่
ต้องต้องมีคนออกแบบ
อ่า
บอก
น้องปาย ลำเพลิน Official พี่น้องเด้อเขาไปกดติดตามติดตามโมเมนต์ติดตาม
แต่แต่แต่พี่เนทพี่เนทพี่เนทแฟนช่องชูหลักแกเป็นคนทำ
ติดตามไอ้เพิ่นเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจเพิ่นตัว เลขาฟูกับผู้ที่ตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เออย้ายบ่ได้แล้วมีเมียใหม่เมียเรา
ตอนนี้หกสิบเจ็ดแล้วครับ
เมียเรา
พี่น้องเอาเอาไปติดตามเพิ่นหลายๆพี่น้องเพราะเพิ่นมีขวัญและกำลังใจเด้พี่น้องเอ้ย
ฝากเด้อครับพี่น้อง
ตรงนี้ครับพี่น้อง ตอนแรกผมเช็ดหน้ากล้องนะครับนี่ เพราะไอแอนหมูกระทะโอ้ย นี่ครับพี่น้อง <coughs> ผมมาต้อง มาถ่ายตามคอมเมนต์นะพี่น้องเพราะว่าอันให้เจ้าทายหลายๆก็บอกเป็นยังให้เจ้าทายซะผม แหวกแนวดีกว่ามาถ่ายนี่ครับ นี่
มันบ่ได้ซื้อหญิงแม่หญิงเราเมื่อแล้ว
เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่ามามาเบิ่งมาแหน่บัดนี้บัดนี้ว่าสิมาถ่ายอันน้องแอดครับพี่น้องแต่หากเพิ่นว่าไปทัวร์อันห้องชุดบ่
แม่นค่ะ
อืมเพราะว่า เอฟ ซี บอกผมประมาณปีกายเลยล่ะผมยังบ่ทันได้สัมผัสเพิ่นถามวันนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปสัมผัสเพิ่น
ฝากจังนะจ้า
อ่าเอาเปิดช่องแล้วเหรอ
ติ๊กต็อกค่ะ
อ้าว
เปิดติ๊กต็อกมีแต่ของกิน
พ่อจ้า
ช่อง
ของกินขึ้นมา
แพนเพชรบ้านแพงจ้า
คนติดตามเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยสี่เจ็ดแล้วจ้ะพ่อ
อืมเอาเอา พี่น้องครับ เอฟ ซี บอตุ้ยไปไปติดตามให้เพิ่นจักสามคนนะพี่น้องให้เป็นร้อยห้าสิบ <laughs> แล้วก็บอกว่าจากช่องบอตุ้ยเด้อไปติดตาม อันนี้คือกันครับลูกสาวเพิ่นครับเอาสู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ลูกสาวกันนี่ครับแล้วไปไปคอมเมนต์ใต้คลิปเพิ่นว่าจากช่องบ่าวตุ้ยมาถึงเด้อ เอาจากเศร้าคนพี่น้อง จากห้าสิบให้เป็นเจ็ดสิบนะพี่น้อง พอเพิ่นมีขวัญและกำลังใจบ่ฮู้ มึงเนี่ย
เมื่อนี้ลงไปคลิปเดียว
คือเก่ามึงเนี่ยโผนกินเก่งครับ
ยังบ่เปิดหรอกพ่อ
พ่อว่าจะเปิดอยู่จ้าแต่หนูไม่มีเน็ต
ก็ว่าไปนะครับเซเว่นกับวอนเหมามา
เติมค่ะ
หนูจะมาเปิดวงก่อน
กินกินบ่บรรยาบรรยัง
ทำไมไม่ได้เน็ตฟรี
ไม่
นิดเดียวเองพ่อ
ซื้อเน็ตเผื่อ
มีตายัว
เผื่อไปนั่นนะเผื่อออกวงเสร็จก็อันนี้ไง
จ้าเอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่ครับพี่น้อง
มันก็ใช้เน็ตเรา
อันไว้กำลังกินกำลังนอนพี่น้องบ่เป็นหยังเพราะ
กลับว่าเป็นเน็ตเน่า
ซ้อมหลายก็ต้องกินหลาย
เวลามันเป็นเน็ต
ไม่ม
เล็กหน่อียก็มี
มันไม่มีแล้ว
มีพี่เล่นทุกมือ
ตอนนี้
มันโบราณแท้
นางบอกว่านางไม่ค่อยมี
เอ้า
ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่า
แรกนะจะไล่โจทย์นี่พ่วงพ่วงพ่วงแบบ
ไม่ไปไปยืนเบิ่งเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเบิ่งซ้อมอยู่แต่ผม
พ่วงอะไร พ่วงอันเนี่ยพ่วงให้ม่วนซอยแค่มาให้ม่วน
ส่วนมากผมจะบ่ค่อยขึ้นเพราะว่า <coughs> ในส่วนฝั่งนั้นเป็นฝั่งของศิลปินไก่ศิลปินเพิ่นอ่ะแดนเซอร์ศิลปินเพิ่นจัดการกันซะทายซะ
คอยอยากหัวขนาดเลย ใส่ ใส่ไอโฟนสมมติ
ว่าตุ้ยจะอยู่แบบ
สมัยก่อนอะเราขอเรียนอยู่
เบื้องหลังก็ที่แบบ
ใส่ไอโฟนจนรู้เลยบ่มีบ่มีเงินซื้อเน็ตจักเน็ต
ยืนเบื้องข้างๆพี่น้อง กะเก่งๆกลางๆนี่แหละพี่น้องก็ยังบ่ปานใด
เรียวว่าสั่น
การฟ้อนเพิ่นกะ เดี๋ยวอีกสักพัก
แถมยัง ปล่อยเน็ตให้หน่อยปล่อยให้
เดี๋ยวก็เก่งขึ้นดอก
ที่
หน่อย
ที่เรตตั้งแต่อันนี้ล่ะมันเร็ว
เดี๋ยวจังไรเพิ่นก็ฟ้อนเก่งขึ้นดอกเดี๋ยวอันอันดับแรกต้องคัดขี้หูขี้ไข่ก่อน ให้เพิ่นโอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็ รับรองรับรองครับประมาณกลางเทอมนี่รับรอง น้องปลายเพชรบ้านแพงนี่ถ้าเบิ่งนะพี่น้อง หน้ายากคักหลายยิ้มแน่เห็นว่ากันเออ
ต่อว่ามีเงินซื้อเครื่องสำอางไหมหนูขอเนี่ย
ปั้นเหลียง
ฮะ ก็ไม่แปรงฟันนะเนาะเวลานอน
แป้ง
อะไรลูก
แปรงทุกวัน แปรงตลอด
แปรงตะเกียว
อย่างนี้หนูต้องอมอ่ะอันนั้นนะลูกอันเป็ดโปนะ <laughs> มันจะได้ขาวครึบเลย
ฟองออกปาก
วิกซอก็ได้
ได้
เดี๋ยวถ้าถือกันรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะดัดเขี้ยวให้
กินยากมันมักกิน
ขอ
เอาไหม
มันบ่ได้ดอกพ่อ
ขอตอขอตอกันเถอะขอตอฟันก่อน
ไม่ให้เขาถอดออกเลยแล้วเขาบีบเข้าให้
ไม่
ไปทำอะไรมาเนี่ยนะ
ล้มตั้งแต่น้อยแล้ว
ล้มตั้งแต่น้อย
ล้มแต่น้อย
แมนว่าบอแมนแลนทำน้ำน้ำน้ำบักจับบ่น้ำบักจับ เอาหนูหนูฟันแตกเหรอ
พ่อเห็นอันนั้นไหม พ่อเห็นอันนั้นไหมที่มันเป็นอิฐแล้วเขาตั้งขึ้นอ่ะ
เออ
นั่นแหละสมัยตอนนั้น หนูเรียนประถมไง
เอาหนูเคยเรียนประถมไหมเหรอลูก
อ๋อพ่อ
เคยเรียนด้วยเหรอ
เฮ้ย
อืม
ทีนี้ก็ไปวิ่งบนอันนั้นน่ะ
อืม
มันเลยล้ม
อันนั้น
แล้วอิดเป็นอะไรไหม
อันนั้น ยิดแตกอยู่บ่
ร้องจ้ากเลยดิ ร้องเลยใช่ไหมเราอ่ะอ
ไม่ร้อืง
ม
หัวเราะบ้างพ่อ
มันไม่เจ็บ
อื
หัวเราะ
ม
ฟันกระเด็น
โอ้พี่น้องความลับด้วยพี่น้องนี่ความลับถูกเปิดเผยแล้ว <coughs> ฟันแตกพี่น้อง โอ้ยผู้สาวจำได้นางเอกยังไงเขียวแตก เอิร์ดพ่อลืมถามตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ยเรามีพี่มีน้องไหมเนี่ย มีพี่หรือน้อง
มีพี่ไม่มีน้องเลย
เราเป็นลูกสาวล่า
แม่ค่ะ
พี่พี่กี่คน
มันไม่แกะ พี่ปายไม่แกะเหรอ
สามคนค่ะ
หนูหนูหนูคนที่สี่ อ่า
อืม
คนที่สาม
นี่ครับพี่น้อง
เขาเป็นกำลังแรงใจเนาะ
เพิ่นมีเอื่อยมีเพิ่นมีอายได้อพี่น้องเด้อ มันเนี่ยกินเก่งเก่งกินรสกินบ่อ้วนนะ กิน แห้งไปออกไปรับแห้งกินคัก แห้งสมุยเวลาปานใดหรอก นี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ยังอยู่อยู่กับนี่ครับคือเก่าครับแขวเหลืองคือเก่าโอ้แม่น ยังอยู่คือเก่าโซโปคือเก่านะครับพี่น้องนะ กินคักกินแน่
นึกว่ากินเลี้ยวแล้ว
หากับไข่หากับหายหายไข่ใช่ไหมเพิ่งใช่ไหม
ขอโทษแม
เพราะว่าเห็น่หายไม่เห็นอยู่ประมาณ
นึกว่ากินเลี้ยง
กี่วันนะ
บ่ได้ดอก
แล้วเห็นนั่งเฉยๆนึกว่ากิน
ไม่รู้
เออได้ข่าวว่า
เลี้ยงแล้วเห็นนั่งซื่อ
เฟซ เปิดเฟซใหม่ด้วยเหรอ
ก็ตอนนั้นเฟซมันเข้าไม่ได้มันมันบอกว่ามันถูกระงับ
ๆฉ่ำมาก
โอ
มันจะระงับถาวร
้ แล้วตอนนี้
พอทีนี้พอ อีกวันหนึ่งมันเข้าได้ มันก็เลย
อืมนี่ครับพี่น้องเด้อ
เขาบอก
นี่ครับพี่น้องเอาจังไดก็ฝากติดตามเพื่อนพี่น้อง นี่ครับอันซึ่งใครๆหลายๆคนบอกว่าเด็กคนนี้ น่าจับตามองนะครับนี่นะครับ
นี่โทรโอน
ตอนนี้กำลังถือคัดเกา
เกิบน้องซื้อเกิบอันนี้เกิบส้นสูงอ่ะ
โดยครูบาอาจารย์ บอตุ้ยก็ไปบอกพ่อสุขุมไว้แล้วครับ
ผู้หญิงไงในกลุ่มอ่ะ
เปิด <coughs> เปิด <coughs> อันนั้นที่เพิ่นลองอันที่บอตุ้ยเอาลงในช้อนลงครับ พ่อสุขุม
ผู้หญิง
อึ้งเลยครับ คิดได้ไงวะซะยังไม่หยุดร้องอีกวะซะ อันที่ว่าร้องเพลงแม่บานเย็นนั่น <coughs> พ่อสุขุมแบบอึ้งอ่ะ ป๊าดภาษา ระหว่าง ลูกคออันละสองร้อยเก้าสิบเก้าสั้น มันมีลูกคอพิเศษแล้ววะ <coughs> เด็กคนนี้น่า น่าจะไปปั้นวะ น่าจับตามองพี่น้อง
ใส่กระเทียมเยอะเลย
จังใดก็เอา
น้ำจิ้มหมดยัง
เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่หรือว่าไอ้ไอ้ไส้นะครับ
น้ำซุปบ่อันนี้
น้ำจิ้มหมดยัง
พ่อพ่อแม่แม่เด้อ เป็นกำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่
ยิ้ม
เดี๋ยวอันสิ่งไหนเพิ่นเว้าอันโน่นนี่นั่นก็บ่เป็นหยังเด็กเดี๋ยวเพิ่นก็คัดเก่าเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังดีขึ้นตัว นี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวนั่นแหละคำบอกสะดุดขาเจ้าของนี่รับรอง ผม confirm นะครับน้องปายนี่คุณครับ บสั้นเจ็ดกับสั้นแปดแล้วที่ล่มบนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ จังไดก็สู้ๆได้ล่ะเด้อ อย่างน้อยก็ ให้พ้นเทอมนี้ ก็ถือว่า
ไม่อันเนี้ย
<laughs> คุณ number one แล้ว
น้ำหมอกอ่ะ
นี่ครับ
มันลงตรงซอกซอก
ส่วนนั้น ไอ้ไส้ที่ถามหาน้องแต้มกันนี่ครับยังอยู่เนาะนี่ น้องแต้มอันสกลแอนมุกดาหาร ยังอยู่อยู่เพียงแต่ว่าน้องไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะออกสื่อออก สากเท่าไหร่
จามอย่างดัง
ผมก็ผมก็บอกพี่น้องให้เพิ่นไปเปิดอยู่เด้ไปเปิดช่องเปิดช่องใหม่ได้บ่เสียหลายเด้ เฮาก็บ่ได้เสียหายหยังครับเขามีโอกาสก็ไปเปิดไว้ลูก บ่เป็นหยังอีหลี นี่เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้ายังพรใหม่เบิ่งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
พอตุ้ยบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
อ่า บะอันน้องฟุกฟุกลำเพลิน Official น้องปายลำเพลิน Official ครับเป็นกำลังใจเพิ่นนะครับ ตอนนี้ยอดคนติดตามถล่มทลายครับห้าสิบหกสิบ ทอดได้ก็ดีเบิดพี่น้อง ถือว่า ถ้าเพิ่นไทยสักพักเดี๋ยวออกไปรับในค่าเดียวครับ พวดพวดเลยแหละบอกไปเลย อันตัวไหนดีบดีกับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามามาติชมเพิ่นกำลังตอนนี้เพิ่นกำลังเงิน โอ้ กำลังพัฒนาขึ้นตัว นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ